はい、皆さんこんにちは、私はサンデーสวัสดีครับซันครับผมกลับเข้าสู่เกม pso2 หรือ แฟนตาซี ทู นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ควรรู้ แล้วก็สิ่งที่ควรทำก่อนเข้าโลก New Genesis ใน part ที่ ห้า กันนะครับ ซึ่งใน part นี้หัวข้อหลักเลยก็คือจะเป็นผู้เล่นใหม่ควรจะเล่น pso2 ก่อน หรือว่าจะรอเล่นตัว New Genesis ดีนะครับ ซึ่งคำถามข้อเนี่ยเป็นคำถามจากผู้เล่นใหม่เข้ามากันเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะเห็นตัวเกม New Genesis แล้วแบบอยากจะเล่นจังเลย ก็เลยมีคำถามแบบว่าเราควรจะไปเล่น pso2 ก่อนดีไหม หรือว่าจะไปรอเล่นตอนที่ตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการดี ซึ่งคำตอบของคำถามข้อนี้นะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแต่ละคนนั่นแหละครับว่าเราจะมาเล่นเกมในแบบแนวทางไหน บางคนก็อาจจะแบบมาแบบจริงจังเลย บางคนก็อาจจะมาเล่นแบบชิลๆสบายๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปแคร์เรื่องเกี่ยวกับข้อได้เปรียบของผู้เล่นเก่าก็ได้นะครับอ่าแล้วก็นี่จะเป็นหัวข้อต่อไปเลยก็คือมันจะเป็นข้อได้เปรียบของผู้เล่นเก่านั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้แคร์เนี่ยก็รอเล่นตอนที่ตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการก็ได้ แต่ถ้าหากใครที่รู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบรู้สึกว่ามันควรจะทำนะเราก็ควรจะมาเล่นที่โลกของ pso2 ก่อนนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องแรกก็คือจะเป็นเรื่องของตัวอาวุธกับ unit นะครับไหนดูซิ อ่าในเรื่องของตัวอาวุธกับ unit นะครับเออใช่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ unit ของเกมนี้เนี่ยมันก็คือชุดเกราะหรือก็คือเกราะป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีทั้งตัวอาวุธกับชุดเกราะที่อยู่ในโลกของ pso2 อยู่แล้ว เราก็สามารถเอาไปใช้ในโลกของ New Genesis ได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของ status ทั้งอาวุธกับตัวชุดเกราะนั้น จะมีการปรับเปลี่ยนไปให้เข้ากับของฝั่งนู้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องตรงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นข้อที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ได้เปรียบมากเกินไปสำหรับผู้เล่นเก่ากับผู้เล่นใหม่นะแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการที่เราสามารถใช้ item ได้ก่อนล่วงหน้าไปเลย ก็คืออันนี้นะครับถ้าหากใครที่แบบว่ามีอาวุธพร้อมใช้งานอยู่แล้วเนี่ยเวลาที่ไปเล่นที่โลกฝั่งนู้นปุ๊บเราก็สามารถเอาอันนั้นอ่ะไปใช้งานได้เลย ซึ่งอันเนี้ยก็จะเห็นความแตกต่างกันแล้วนะคะระหว่างผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นเก่านะก็คือผู้เล่นเก่าอ่ะจะมีของที่แบบว่าพอตัวเกมเปิดมาปุ๊บเราก็สามารถเข้าไปเล่นได้ทันที แล้วก็จะเล่นได้ค่อนข้างจะง่ายด้วย แต่ในทางกลับกันเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าไม่ได้มีของอะไรเลย อาวุธก็ยังไม่มี ก็ต้องมาทำของตีบวกของทำของนู่นนี่นั่นโน่นซึ่งอันนี้นะครับมันก็จะเป็นข้อที่เสียไปนิดนึงสำหรับผู้เล่นใหม่นะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้แคร์เรื่องนี้เนี่ยก็จะไปเล่นแบบตอนที่ตัวเกมเปิดก็ได้ แต่ถ้าใครที่ซีเรียสเนี่ยก็แนะนำว่าให้มาทำของสักนิดนึงก่อนที่ตัวเกมจะเปิดนั่นเองนะครับแล้วก็อาวุธที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือจะเป็นอาวุธที่มี rarity ไม่เกิน หก ดาวนะคืออันนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ status ที่ได้มีการพูดถึงไปเมื่อ part ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเป็นอาวุธที่มี rarity ตั้งแต่ หนึ่ง ดาวจนถึง หก ดาวในโลกของ pso2 นะครับ เวลาที่เอาไปใช้งานในโลกของ New Genesis เนี่ย มันจะกลายเป็นอาวุธที่มี rarity แค่ หนึ่ง ดาวนะ ซึ่งอาวุธที่มี rarity แค่ หนึ่ง ดาวนะครับ มันคืออาวุธที่เราสามารถสวมใส่ได้ตั้งแต่ตอนเลเวลหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าหากใครที่มีการตีบวกทำของที่แบบว่าอาวุธที่แบบ อ่า rarity ไม่ได้เกิน หก ดาวเนี่ยหมายความว่าเราก็สามารถเอาอาวุธตัวนั้นไปใช้งานที่ฝั่งนั้นได้แบบในทันทีเลยตอนที่ตัวเกมเปิดนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของที่เป็นผู้เล่นเก่านะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีการทำของมาหน่อยนึงเนี่ยก็จะได้เปรียบตรงส่วนนี้บวกกับว่าถ้าหากเลเวลเรายิ่งสูงขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถใช้อาวุธที่แบบเป็นระดับ top tier ได้อย่างเช่น ถ้าหากเป็นอาวุธที่มี rarity เป็น สิบห้า ดาว ซึ่งก็คือเป็น rarity สูงสุดของตัวเกม pso ทู นะครับเราก็สามารถใช้งานที่โลกของ New Genesis ได้ตอนที่เลเวลเราเป็น สิบห้า แล้วนะครับ หมายความว่าเราก็สามารถใช้ของได้ทุกชิ้นเลย เพียงแต่ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเลเวลเราต้องไปเริ่มต้นกันใหม่ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สามารถเก็บเลเวลได้ถึงระดับหนึ่งปุ๊บเราก็สามารถใช้ของระดับโหดๆของฝั่งนี้เนี่ยไปใช้งานให้กับโลกฝั่งนั้นได้นั่นเองนะครับอันนี้คือข้อได้เปรียบในเรื่องของตัวอาวุธ แล้วก็ในเรื่องของชุดเกราะนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวชุดเกราะเนี่ยก็จะเหมือนกันนะ ถ้าใครที่มีตัวชุดเกราะที่แบบว่า rarity ไม่เกิน หก ดาว ก็สามารถเอาไปใช้งานได้แบบทันทีเลยนะครับ แล้วถ้าหากถามว่าอาวุธกับชุดเกราะที่ดีที่สุดของฝั่ง New Genesis นั้นจะอยู่ที่ฝั่งไหนล่ะคำตอบก็คืออยู่ที่ฝั่ง New Genesis แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวอาวุธที่เป็นระดับดีที่สุดเป็น meta ของฝั่ง pso ทู ตอนเนี้ยจะอยู่ที่ว่าเราสามารถเอาไปใช้กับของฝั่ง New Genesis ได้ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างจะดีพอสมควร แต่ถ้าหากถามสิ่งที่แบบมันเป็น end game มันเป็นสิ่งที่อยู่ในช่วง late game เนี่ยยังไงก็ตามก็ต้องอยู่ที่ฝั่งของ New Genesis แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ากว่าที่เราจะไปหาอาวุธตัวนั้นมาได้ กว่าจะทำการรวบรวมเงินรวบรวมของที่ใช้ในการตีบวกใช้ในการทำของเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาพอสมควรใช่ไหมครับ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถนำอาวุธเก่าของเรานั้นไปใช้งานได้อยู่ดี หรือก็คือให้สรุปง่ายๆเนี่ยถ้าหากเป็นช่วงต้นเกมจนถึงประมาณกลางเกมของ New Genesis นะครับเราจะยังสามารถใช้ของเก่าๆได้ แต่ถ้าหากต้องการอาวุธที่แบบดีที่สุดของฝั่ง New Genesis นั้น ยังไงก็ต้องไปทำของที่ฝั่งนั้นกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่มีอาวุธเก่าๆเนี่ยเรายังสามารถเล่นได้แต่ตอนช่วงต้นเกมไปจนถึงกลางเกมเลย แต่ว่าถ้าเป็นช่วง late game หรือว่ามีการอัปเดต patch ใหม่ มีอาวุธ มีชุดเกราะใหม่ๆเข้ามาเนี่ยยังไงฝั่งใหม่ที่แบบเป็นของ New Genesis นั้นก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าหากเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยก็จะได้เปรียบในช่วงเริ่มต้นที่สามารถเล่นได้ง่ายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบสำหรับคนที่มีทั้งตัวอาวุธกับชุดเกราะที่อยู่ในโลกของฝั่ง pso ทู นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ทีนี้เรื่องต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้มกันบ้างนะครับ อันนี้ผมขอพูดถึงตัวแต้มที่เราไม่สามารถเอาไปใช้งานต่อได้กันละกันนะ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวหน่วยเงินที่เป็น Meseta แล้วก็แต้ม Fun นั่นเองนะครับ คือ สอง อย่างเนี่ยมันคือ สอง สิ่งที่เราจะไม่สามารถเอาไปใช้ในโลกของ New Genesis ได้ แต่ว่าเราก็ยังสามารถใช้ประโยชน์ที่โลกฝั่งนี้ได้เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น ถ้าหากเป็นตัวหน่วยเงิน Meseta เนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ในการตีบวกใช้ในการทำของได้ หรือว่าจะไปช้อปปิ้งที่ My Shop ก็คือเป็นตลาดของเกม pso ทู นั่นเองนะครับ คือเราสามารถไปซื้อขายกับคนอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวอุปกรณ์ทั้งตัวอาวุธชุดเกราะเอยเรื่องของตัว orb ที่เราสามารถซื้อหลอดแคปซูลพวกเนี่ยไปทำในเรื่องของตัวของที่สามารถเอาไปใช้ต่อในโลกของ New Genesis ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าใครที่ แบบเป็นสายแฟชั่นเนี่ยก็สามารถมาซื้อในเรื่องของตัวชุดแฟชั่นต่างๆได้ แล้วก็เออใช่สำหรับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะตอนนี้นะครับมันจะมีเรื่องกับตัวตู้กาชาที่มันเป็นของ gen ใหม่เข้ามาแล้ว ก็สามารถซื้อของใหม่เนี่ยไปเตรียมตัวใช้ในโลกของฝั่ง New Genesis กันได้เหมือนกันนะครับหมายความว่าเราก็สามารถนำเงินพวกเนี่ยมาซื้อของแบบเป็นพวกแฟชั่นได้แล้วก็สำหรับตัวแต้ม Fun เออใช่ แล้วก็สำหรับตัวแต้ม Fun นะครับ อันเนี้ยแต้ม Fun เราจะไม่สามารถนำไปใช้ในโลกใหม่ได้ก็จริง แต่ก็ยังสามารถนำไปแลกของหรือไม่ก็สุ่มกาชาที่สามารถไปใช้ในโลกของ New Genesis ได้เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างก็จะเป็นเรื่องของตัวกาชา กาชาก็คือจะเป็นกาชาตู้ Fun ตู้นี้นะครับ ไหนดูหน่อยซิ สำหรับตู้กาชาตู้นี้นะครับมันจะเป็นตัวตู้ที่มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ accessory ต่างๆ แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นพวกเกี่ยวกับแฟชั่นที่แบบมันเป็นอาของ gen เก่านะ ถ้าหากว่าใครที่ต้องการของ gen ใหม่อย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้ต้องสนใจตรงนี้มากเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเอาไปแลกเรื่องเกี่ยวกับตัว Lobby Action ได้เหมือนกันนะ ซึ่งความจริงตัวแต้ม Fun นะครับมันจะเป็นตัวแต้มที่เราสามารถเอาไปซื้อขายที่ร้านได้เหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีคนรู้เยอะหรือเปล่า ก็คือจะเป็นบริเวณตรงด้านล่างขวาของ Shop Area นะครับ มันจะมีร้านค้า Fun Shop อยู่ด้วย ซึ่งเราก็สามารถมาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้เพื่อทำการนำแต้ม Fun เนี่ยมาแลกของได้นะครับ ซึ่งของที่เราสามารถแลกจากแต้ม Fun ได้นะครับ ก็คือจะมีพวก item material ต่างๆ ในเรื่องของตัวของ My Room แต่ว่าในโลกของ New Genesis เนี่ยไม่มี My Room นะ หมายความว่าที่ใช้งานได้จริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Lobby Action นะครับ เพราะว่า Lobby Action หรือท่าทาง Emote เนี่ยมันคือท่าที่เราสามารถเอาไปใช้กับ New Genesis ได้ทั้งหมดเหมือนกัน หมายความว่าถ้าหากใครที่สนใจในเรื่องของท่าเหล่านี้ที่แบบใช้แต้ม Fun แลกนะครับ ก็สามารถนำตัวแต้ม Fun เหล่านี้มาทำการแลกเป็นในเรื่องของ Lobby Action ที่เราสามารถนำไปใช้ได้ทั้งสองโลกเลยนั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวแต้มที่เราสามารถใช้งานร่วมกันได้บ้างนะครับ ก็คือจะเป็นตัวแต้ม เอ ซี หรือ Arcade แล้วก็ตัวแต้ม เอส จี หรือก็คือแต้ม Star Gem นะครับ สองแต้มนี้คือตัวแต้มที่จะลิงก์ใช้งานพร้อมกันทั้ง สอง ฝั่งเลยนะครับ ทั้งฝั่งของโลก pso2 แล้วก็โลกของ New Genesis ด้วย ซึ่งตัวแต้ม สอง อันนี้นะครับ โดยหลักแล้วเนี่ยมันคือให้เราใช้ในการซื้อของในช็อปหรือไม่ก็ใช้ในการสุ่มกาชาที่จะแยกออกจากกันนั่นเองนะครับ คือในเรื่องของตัวแต้ม เอ ซี หรือ Arcade นั้น คือแต้มที่ได้จากการเติมเงินเข้าไปในเกม หรือว่าได้รับจากการชนะกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวแต้ม เอส จี เนี่ยก็จะมีหน้าที่เหมือนกัน แล้วก็วิธีการได้ก็จะคล้ายๆกันด้วย ก็คือได้รับจากการทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่าเติมเงินเข้าไปในเกม แล้วก็ยังสามารถหาจากในตัวเกมได้อีกด้วยนะครับ คือเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับเป็นหน่วยเพชรของเกมกาชาสมัยนี้ที่เราสามารถหาจากในตัวเกมได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแต้ม เอ ซี เนี่ยต้องเติมเงินอย่างเดียวเลยนะ ซึ่งสำหรับตัวแต้ม เอส จี นะครับ ถ้าหากใครที่เป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยมันจะมีวิธีการฟาร์มได้หลายวิธี แล้วก็สามารถหาได้แบบค่อนข้างจะง่ายด้วยนะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นอ่าตอนเนี้ยถ้าเป็นผู้เล่นเก่านะก็คงจะลงตัว quest trigger ที่เป็นรัง Darker ใช่ไหมครับ ซึ่งตัว quest นั้นน่ะมันจะมีการ drop ในเรื่องของตัวเหรียญ Master Medal ด้วย ซึ่งเหรียญ Master Medal คือหนึ่งในเหรียญที่เราสามารถเอามาแลกเป็นแต้ม เอส จี ได้นั่นเองนะครับ ก็ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้เลย เป็น เอ็น พี ซี ที่ดูแลเรื่องกับการแลกในเรื่องของเหรียญต่างๆนะครับ ซึ่งก็ให้ดูหัวข้อที่ สอง มันจะเป็นร้านค้าที่เราสามารถนำตัวเหรียญ Buster Maiden เนี่ยมาทำการแลกเป็นตัวแต้ม Star Gem ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็น สิบ Star Gem เนี่ยต้องใช้ สี่สิบ เหรียญ ถ้าหากว่าเป็น ห้า เอส จี ก็จะใช้ สี่สิบ เหรียญเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีการจำกัดจำนวนครั้งในการแลกในแต่ละสัปดาห์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเหรียญก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่านี่คือตัวเหรียญ Buster Maiden นะครับ ซึ่งถามว่าใครที่เป็นผู้เล่นเก่าก็น่าจะมีการฟาร์มมาเยอะอยู่แล้ว ก็สามารถเก็บเหรียญพวกเนี้ยมาทำการแลกเป็นตัวแต้ม เอส จี ได้ในแต่ละสัปดาห์นั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้จะยังมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวเหรียญคาสิโนก็สามารถไปเล่นคาสิโนได้รับเหรียญมาแล้วก็นำมาแลกแต้ม เอส จี ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวร้านค้าของ Idora Point ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นร้านค้าที่เราจะเป็นต้องไปเล่นตัวเกม Idora บนมือถือสมาร์ทโฟนนะ แล้วก็รวบรวมแต้มพวกนั้นน่ะมาทำการซื้อในเรื่องของตัวแต้ม เอส จี ก็ได้ หรือว่าจะมีโลเคชั่นก็สามารถนำมาแลกได้เช่นกันนะครับ คือถ้าเป็นผู้เล่นเก่าอ่ะมันจะมีช่องทางที่สามารถได้รับ เอส จี ได้แบบค่อนข้างจะเยอะมาก อย่างเช่นถ้าหากเราทำเรื่องเกี่ยวกับตัวฉายา ซึ่งฉายาของเกมนี้นะครับเปรียบเสมือนกับเป็น achievement เลยนะ ก็ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ เอ็น พี ซี ลาเคชิสุ
いらっしゃいませ。
เอ็น พี ซี คนนี้นะครับจะเป็นคนดูแลเรื่องกับตัวฉายาต่างๆใช่ไหมซึ่งมันก็จะมีเงื่อนไขของแต่ละ achievement ที่แบบแตกต่างกันไป แล้วก็จะมีการได้รับของรางวัลด้วยทั้งเรื่องของตัวไอเทมต่างๆ และมันก็จะมีในเรื่องของตัวแต้ม Star Gem เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีการเล่นมาเยอะผ่านเงื่อนไขมาเยอะเนี่ยก็จะมีของรางวัลที่เยอะตาม แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะมีเรื่องกับตัวแต้ม เอส จี เหมือนกัน ก็สามารถฟาร์มหาจากการทำตรงนี้ก็ได้ แล้วก็จะยังมีทั้งเรื่องกับตัวชุดแฟชั่นที่ถ้าหากอันไหนที่แบบมันมีตัวรูปเพชรเนี่ยหมายความว่าเราก็ยังสามารถฟาร์มในเรื่องของตัวแต้ม
ありがとうございました。
Star Gem ได้ หรือว่าจะลงในเรื่องของตัว quest เนื้อเรื่องเนี่ยก็มีการได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้ม Star Gem เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยก็ยังสามารถมาฟาร์มในเรื่องของตัวแต้ม Star Gem ได้ หรือว่าถ้าหากใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ยังสามารถย้อนกลับมาที่โลก pso ทู แล้วก็มาตามเก็บในเรื่องของแต้มเหล่านี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยก็จะได้เปรียบมากกว่าแหละเนอะทีนี้ข้อได้เปรียบเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของแฟชั่นกันบ้างนะครับ แฟชั่นก็จะเป็นพวกชุด accessory ทรงผมต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่เราสามารถนำไปใช้กับโลก New Genesis โลกใหม่ได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีแฟชั่นอยู่เยอะเนี่ยก็จะสามารถตกแต่งตัวละครได้ค่อนข้างจะหลากหลายนั่นเองนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ R แบบฝั่ง gen เก่าเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานฟีเจอร์แบบใหม่ได้นะ ถ้าหากอย่างเช่น ถ้าเป็นผู้ชุดอย่างเงี้ย ถ้าหากเป็นฟีเจอร์แบบใหม่ก็คือจะสามารถปรับรายละเอียดสีได้มากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเฉพาะของฝั่ง gen ใหม่เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงสำหรับฝั่ง gen เก่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสไตล์การแต่งตัวของผู้เล่นแต่ละคนเหมือนกันนะ บางคนก็อาจจะชอบสไตล์แบบนี้ แล้วสไตล์แบบนี้ที่ว่าเนี่ยมันยังไม่มีในโลกของฝั่ง New Genesis ก็ต้องนำของฝั่ง pso ทู เนี่ยไปใช้ก่อนนั่นเองนะครับ แล้วการที่ต้องการของแฟชั่นจากฝั่ง pso ทู เนี่ยก็ต้องมาหาจากในฝั่ง pso ทู เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยก็ขอให้เป็นตามแต่ละสไตล์ของผู้เล่นแต่ละคนไปก็แล้วกันนะว่าเราชอบชุดแนวนี้ไหมชุดแนวนี้มีในโลกของ New Genesis หรือเปล่าหรือว่ายังไม่มี ใครชอบแบบชุดอนิเมะชุดแบบมีการ collab เนี่ยก็ต้องมาหาในฝั่งของ อาร์ pso2 อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อได้เปรียบของผู้เล่นเก่านะครับก็คือตอนเนี้ยมันจะมีในเรื่องของตัวกิจกรรมอยู่ด้วย ก็คือกิจกรรม Road to New Genesis นะครับกิจกรรมส่งท้ายก่อนที่จะมีการอัปเดตในเรื่องของ R Patch ของ New Genesis เข้ามา ซึ่งกิจกรรมอันนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่การล็อกอินบวกแต้ม อี เอ็กซ์ พี บวกแต้ม boost ต่างๆ แล้วก็จะมีการได้รับในเรื่องของรางวัลต่างๆ อยู่ด้วย ที่แบบว่าถ้าเราสามารถลงผ่าน Emergency Quest อันไหนก็ได้ ก็จะสามารถได้รับในเรื่องของรางวัลทั้งตัวแต้ม เอส จี แล้วก็จะมีทั้งของรางวัลที่แบบเป็นแฟชั่นของแบบใหม่อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าว่าใครที่พลาดโอกาสตรงนี้ไปเนี่ยก็อาจจะเสียของไปก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบต้องการของจากกิจกรรมนี้ก็ต้องมาเล่นในโลก pso2 ก่อนที่จะมีการอัปเดตตัว New Genesis นั่นเองนะครับโอเคครับและนั่นก็เป็นข้อได้เปรียบสำหรับผู้เล่นเก่าที่มีการเล่นในโลกของ pso2 มาก่อนที่จะมีการอัปเดต patch ในโลกของ New Genesis นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยแล้วก็ไม่ได้แคร์กับสิ่งเหล่านี้ ก็สามารถรอเล่นตอนที่ตัวเกม New Genesis เปิดให้บริการเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเออของอย่างเนี้ยมันน่าฟาร์มน่าหามาใช้ก่อน หรือว่ามาทำตัวกิจกรรมเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นในโลกของ pso2 ก่อนได้เลยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับเวลาว่างของแต่ละคนด้วยนะ เพราะว่าแต่ละคนก็แบบมีเวลาว่างไม่เท่ากัน บางคนก็อาจจะแบบมีเวลาว่างเยอะก็สามารถมาเล่นในโลกของ pso2 ก่อนได้ บางคนก็อาจจะแบบมีภาระหน้าที่ มีการงาน มีการเรียนอะไรอย่างเงี้ย เวลาว่างก็จะน้อย ก็เลยอยากจะเล่นแบบจริงๆจังๆไปเลยในโลกของ New Genesis ก็สามารถรอเล่นในโลกฝั่งนั้นได้เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งตัวเกม New Genesis นั้นจะเปิดให้บริการในวันพุธที่ เก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สอง เซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เตรียมตัวเล่นฝั่งไหนเนี่ยก็อย่าลืมดูวันเวลากันให้ดีด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เตรียมตัวกันให้พร้อมด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในเรื่องของการเล่นก่อนอะไรล่วงหน้าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำนะ คือตัวเกมอ่ะเปิดโอกาสให้เราสามารถทำได้ แต่ว่าไม่ได้บังคับให้เราทำนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอเอาคอมเมนต์ที่เป็นคำถามจาก part ก่อนๆเนี่ยมาตอบกันซะหน่อยนะ ก็เริ่มจากคำถามแรกจากคุณซิงดีทีวีก็มีการถามมาว่า ถ้าเรามีอาวุธ Gunblade จะดึงไปใช้ให้กับ Ranger ใน ngs เปลี่ยนอาวุธให้เป็น Assault Rifle ตั้งแต่ใน pso2 เปล่าอ่ะ เออทำไมคำถามอ่านแล้วมันแปลกๆแล้วเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะขอตอบคำถามนี้เป็น สอง ประเด็นก็แล้วกันนะครับ ประเด็นแรกก็คือจะเป็นตัวอาวุธ Gunblade ก็คืออาวุธกัน slash ตัวอาวุธกัน slash นะครับ ถ้าหากว่าเป็นในโลกของ pso2 เนี่ย มันคืออาวุธที่เราสามารถใช้งานได้กับทุกคลาสเลยใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้เป็นคลาสอะไรก็ตามก็สามารถใช้งานมันได้ แต่ว่าในโลกของ New Genesis นะครับ อาวุธตัวนี้มันจะไม่ใช่อาวุธออกคลาสแล้วนะ อาวุธกัน slash นะครับ ถ้าหากเป็นโลกของ New Genesis เนี่ย มันก็จะเป็นอาวุธเฉพาะคลาสเหมือนกับอาวุธตัวอื่นเลย ซึ่งคลาสที่จะเป็นการใช้งานตัวอาวุธกัน slash ได้นั้น จะมีการอัปเดตเข้ามาในโลกของ New Genesis เนี่ย อีกทีหนึ่งก็คือเป็นปีหน้าเลยนะ ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ หมายความว่าอาวุธตัวเนี้ยคืออาวุธที่เราจะไม่สามารถใช้งานได้ในช่วงแรกของ New Genesis นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือจะเป็นประเด็นเรื่องกับการเปลี่ยนอาวุธ ซึ่งอันนี้ถ้าหากผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย น่าจะหมายถึงการเปลี่ยนชนิดของตัวอาวุธนะครับ ก็คือมันจะมีอาวุธอยู่บางซีรีส์เหมือนกันที่เราสามารถทำการเปลี่ยน trait ชนิดของตัวอาวุธได้ ก็ยกตัวอย่างเช่น อ่าแล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ เอ็น พี ซี จิคุ จากนั้นก็มาดูที่หัวข้อการเปลี่ยนชนิดของตัวอาวุธนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอาวุธกลุ่มนี้คืออาวุธที่เราสามารถทำการเปลี่ยนชนิดของมันได้ อย่างเช่นถ้าหากว่าเรามีปืนอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นดาบได้ เปลี่ยนจากดาบให้กลายเป็นคาถาเวทก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นตัวอาวุธ สิบห้า ดาวซีรีส์คุราสุนะครับ ซึ่งอาวุธซีรีส์เนี่ยเราก็สามารถทำการเปลี่ยนชนิดได้เหมือนกันนะ ซึ่งคำถามเขาเนี่ยเขาได้จะหมายถึงประมาณว่าเอออย่างเช่นถ้าเรามีอาวุธแบบนี้อยู่นะครับ ถ้าเราไปใช้ในโลกของ New Genesis แล้ว เราจะสามารถนำมันกลับมาเปลี่ยนได้ไหมคำตอบก็คือสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าอาวุธที่เราเอาไปใช้ในโลกของ New Genesis เนี่ยมันก็ยังสามารถเอากลับมาใช้ที่โลกของ pso2 ได้ตามเดิม อย่างเช่นถ้าเมื่อกี้เนี่ยผมมีตัวอาวุธกับ slash ใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าอย่างเช่นเราทำการไปเปลี่ยนไปเป็นอ่าเป็นดาบใหญ่อย่างเงี้ย ถ้าผมทำการปรับเปลี่ยนตัวอาวุธให้กลายเป็นดาบใหญ่ จากนั้นก็ไปได้สักพักหนึ่ง แล้วก็ถ้าหากเราแบบเอ้ยเราเบื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยอยากจะทำการปรับเปลี่ยนชนิดของตัวอาวุธเราก็แค่นำไอเทมตัวนั้นกลับมาที่โลก pso2 ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อย แล้วก็นำกลับไปเล่นต่อก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นต้องใช้ในเรื่องของตัวไอเทมที่ใช้ในการเปลี่ยนด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมหาในเรื่องของตัวไอเทมแล้วก็มีการคำนวณเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานอาวุธกันหน่อยนะครับคำถามข้อต่อไปนะครับจากคุณ สโนเลส ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด ก็มีการถามมาว่าเพิ่งมาเริ่มเล่น pso2 ตอนนี้จะเก็บเงินในเกมซื้อพวกชุดแฟร์ทันไหมอะครับ ซึ่งคำตอบเนี่ยผมก็ตอบไปนิดนึงแล้วสำหรับในคำถามตอนแรกสุดของคลิปนี้เลยนะ ก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแต่ละคนนั่นแหละครับว่าจะมาเล่นเกมนี้ในแนวไหนต้องการแบบจริงจังเลยมาได้แบบชิลๆสบายๆอะไรหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งคือ มันไม่มีคำว่าทันไม่ทันครับ มีแต่คำว่าคุณจะทำหรือไม่ทำมากกว่า ถ้าหากทำเนี่ยยังไงซะเราก็สามารถค่อยๆเก็บรวบรวมเงินแล้วก็สามารถไปตามซื้อในเรื่องของชุดแฟชั่นได้อยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งคือชุดแฟชั่นที่อยู่ในตอนนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นชุดแบบเก่านะครับ ถ้าหากว่าต้องการชุดแบบ gen ใหม่เนี่ยยังไงก็ต้องรอฝั่งของ New Genesis อยู่แล้วจริงแม่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบชุดเก่าๆเนี่ยก็สามารถรอตามในเรื่องของชุดใหม่ต่อจากนี้ไปก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการหาเงินเนี่ยผมก็เคยทำคลิปสอนไปเยอะมากแล้วนะ ทั้งคลิปเกี่ยวกับการหาเงินเบื้องต้นเอ่ยการหาเงินจากการลง Extreme Quest แล้วก็การหาเงินจากการขายของเนี่ยก็เคยทำคลิปไปเยอะแล้วเหมือนกันก็สามารถไปตามย้อนดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่จะมาชอบสอนผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าให้นำตัว เอ็กซ์ คิว มาแลกไป Grinder แล้วก็เอา Grinder ไปขายเนี่ยผมขอเตือนนิดนึงว่าถ้าหากใครที่เป็นผู้เล่นใหม่จัดๆจริงๆ อย่าใช้วิธีนี้ในการหาเงินนะ ซึ่งไอเทมที่ว่านะครับก็คือเป็นไอเทมตัวนี้ อันนี้นะครับเป็นไอเทมก้อนลูกบาศก์สีแดงที่มีชื่อว่า เอ็กซ์ คิว นะครับ มันเป็นไอเทมที่เราสามารถได้จากการย่อยในเรื่องของตัวอาวุธ ก็คือเป็นการแลกที่ร้านค้า Recycle Shop ซึ่งก็คือตัวอาวุธที่แบบว่าเป็น Rarity ตั้งแต่ สิบถึงสิบสอง ดาวเนี่ย เราสามารถนำมาแลกเป็น เอ็กซ์ คิว ได้ในอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวอาวุธ สิบสาม ดาว สามารถแลกได้ในอัตราหนึ่งต่อสาม มีตัว unit สิบสอง ดาวที่สามารถได้ได้ในอัตราหนึ่งต่อสาม เหมือนกัน แล้วก็ตัวอาวุธ สิบสี่ ดาวกับ unit สิบสาม ดาว เราสามารถแลกเป็น เอ็กซ์ คิว ในอัตราหนึ่งต่อห้า ได้นะครับ คือในช่วงหลังๆเนี่ยมันจะมีการ drop อาวุธแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็แบบเหลือค่อนข้างเยอะด้วย มันก็เลยเป็นเทคนิคที่เราสามารถนำตัวอาวุธเหล่านั้นน่ะมาแลกเป็น เอ็กซ์ คิว ก่อน แล้วก็นำ เอ็กซ์ คิว เนี่ยไปแลกเป็นในเรื่องของตัว Grinder ที่ร้านค้านะครับ ก็ให้เรามาดูที่ร้านค้าบนชั้นสองของ Shop Area แล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ จากนั้นก็ไปดูที่หัวข้อร้านค้าแรกนะครับ เป็นมันจะเป็นร้านที่เราสามารถนำตัว เอ็ก คิว เนี่ยมาทำการแลกของได้ ซึ่งอันบนสุดเนี่ยก็คือเป็นตัว Grinder นั่นเองนะครับ คือเราสามารถนำ เอ็ก คิว หนึ่งก้อนเนี่ยมาแลกเป็น Grinder ได้ทั้งหมด สามสิบ ก้อนด้วยกันนะครับ โอเค แล้วก็ทำการกดแลกมาแบบนี้ อ่ะทีนี้เราก็ได้ Grinder มาทั้งหมด สามสิบ อันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นน่ะก็ให้เรานำ Grinder พวกนี้ไปขายกับ เอ็น พี ซี ตามปกติเลยนะ อ่ะแล้วก็มาที่ร้านค้าข้างล่างหน่อยซิแล้วก็มาทำการขายของตรงนี้นะครับ คือเราสามารถนำ Grinder เนี่ยมาขายได้ ซึ่ง Grinder หนึ่งอันนะครับจะมีมูลค่า สี่ร้อย Meseta นะ หมายความว่า เอ็ก คิว หนึ่งก้อนนั้นจะมีมูลค่าเท่ากับ หมื่นสองพัน Meseta นะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่เราสามารถหาเงินได้แบบเร็วๆเลย แต่ว่าวิธีนี้ผมไม่แนะนำให้กับผู้เล่นมือใหม่สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในเรื่องของผู้เล่นใหม่เนี่ยจะยังเป็นผู้เล่นที่แบบว่าจะยังไม่สามารถลงระดับที่แบบค่อนข้างจะเยอะได้ แล้วก็การหาอาวุธเยอะๆขนาดนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนิดนึงถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะ บวกกับว่ามันก็มีไอเทมบางอย่างเหมือนกันที่เราสามารถใช้ เอ็ก คิว ในการแลกแล้วก็มันจะดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับไปแล้วข้างบนหน่อยสิ โอเค กลับมาที่ร้าน เอ็ก คิว กันอีกรอบนะครับ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยเรานำตัว เอ็ก คิว หนึ่งก้อนมาแลกเป็น Grinder ใช่ไหมซึ่งความจริงแล้วนะครับ ในเรื่องของตัว เอ็ก คิว นั้นเราก็สามารถแลกไปอย่างอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบัตร My Room บัตร Fun หนึ่งพัน Fun ในเรื่องของ Rare Drop อย่างเงี้ย เราก็สามารถแลกได้จากการที่ใช้ เอ็ก คิว มาทำการแลกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่แบบเป็นผู้เล่นมือใหม่จริง ๆ เลยเนี่ย อย่าเพิ่งเอา เอ็ก คิว ไปแลกเป็น Grinder แล้วก็เอา Grinder ไปขายนะ แนะนำว่าให้เก็บเอาไว้ก่อน แล้วก็นำมาแลกของพวกนี้ได้ อย่างเช่นอ่า My Room Rare Drop อะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Ability Success Rate ด้วยก็คือตัวไอเทมที่เราสามารถใช้ในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในตอนที่เราใช้ในการทำ orb แล้วก็มีการทำของด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่แบบเป็นผู้เล่นมือใหม่จัดๆเลย อย่าเพิ่งใช้วิธีนี้ในการหาเงินนะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่แบบเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว สามารถฟาร์มในเรื่องของตัว quest ระดับสูงๆได้ อย่างเช่นระดับ Extra Hard Ultra Hard เนี่ยที่จะมีการ drop อาวุธเหล่านี้ค่อนข้างจะเยอะก็สามารถนำมาแลกเป็น เอ็ก คิว ได้ค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะครับคำถามต่อไปจากคุณปายครับ ก็มีการถามมาว่า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด สมมุติผมเล่นเผ่าหุ่นชายอยู่ภาคเก่า มีชิ้นส่วนทำหุ่นรูปร่างที่ชอบแล้ว พอภาคใหม่มา ผมโอนโมเดลเก่าเล่นไปก่อนได้ พอภาคใหม่ออกชิ้นส่วนหุ่นแบบใหม่ออกมา ผมค่อยมาเปลี่ยนโมเดลเป็นโมเดลใหม่ได้ ไม่ต้องสร้างตัวเก็บเวลใหม่ใช่ไหมครับ ก็เข้าใจถูกต้องแล้วครับ คือตัวเกม pso ทู กับตัวเกม New Genesis นั้น มันเป็นเกมเดียวกันนะ เราก็สามารถใช้ ไอ ดี เดิม ใช้ตัวละครที่เรามีอยู่เนี่ย เล่นต่อได้ในทันทีเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือทั้งฝั่ง pso ทู กับ New Genesis เนี่ย เราก็สามารถสลับเล่นไปมาได้เลยนะ ก็คือถ้าหากว่าเราเล่น New Genesis เบื่อๆแล้ว ก็ยังสามารถกลับมาเล่นที่โลกของ pso ทู ได้ตามปกติด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวละครที่มันจะมีการใช้เรื่องเกี่ยวกับตัวชุด หรือไม่ก็เป็นชิ้นส่วนหุ่นที่แบบว่าเป็นโมเดลแบบเก่ากับแบบใหม่เนี่ยตัวเกมไม่ได้บังคับว่าให้เราใช้แบบใหม่ในการเล่น New Genesis นะครับ คือเราจะสามารถใช้โมเดลแบบไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีชุดที่ชอบชิ้นส่วนหุ่นที่ชอบที่แบบว่าเป็นโมเดลเก่าเนี่ย เราก็ใช้โมเดลเก่าต่อไปก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่า แล้วก็ถ้าหากว่ามีของใหม่เนี่ย เราก็ค่อยทำการปรับเปลี่ยนไปก็แล้วแต่เราได้เลยนะครับ และคำถามสุดท้ายนะครับ จากคุณนาเมคิงซ่าก็มีการถามมาว่าแล้วคาตานะจะมีมาเปล่าครับ ก็อย่างที่เคยทำคลิปข้อมูลไปในช่วงแรกนะครับว่าตัวอาวุธทั้งหมดของ pso ทู เราสามารถนำไปใช้ในโลกของ New Genesis ได้ทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่า อาวุธบางอันเนี่ยถ้าหากว่ายังไม่มีการอัปเดตคลาสนั้นเข้ามาก็จะยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งตัวอาวุธคาตานะเนี่ยมันเป็นอาวุธหลักของคลาส Braver ใช่ไหมซึ่งในช่วงแรกจะยังไม่มีคลาส Braver นะคือในช่วงแรกจะมีแค่หกคลาสก็คือมีแค่คลาส Hunter Fighter Ranger Gunner Force แล้วก็ Tector นะครับคือแค่หกคลาสนี้นะส่วนคลาส Braver เนี่ยตามกำหนดการแล้วจะอัปเดตทีนึงก็คือเป็นช่วงเดือนแปดปีนี้ก็คือเดือนสิงหาคมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับถัดมาจะเป็นตัวคลาสอาร์ Bouncer ซึ่งคลาส Bouncer เนี่ยจะอัปเดตในปีนี้เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นช่วงฤดูไม้ร่วงเลยนะครับซึ่งฤดูไม้ร่วงที่ว่าเนี่ยจะเป็นตั้งแต่ตอนอ่าเดือนเก้าเดือนสิบไม่ก็เดือนสิบเอ็ดนะครับถัดมาจะเป็นตัวคลาส Summoner ซึ่งคลาส Summoner เนี่ยจะอัปเดตทีนึงก็คือปีหน้าเลยนะครับจะเป็นช่วงฤดูไม้ผลิปีหน้าในปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะแล้วก็อีกคลาสหนึ่งคลาสที่สิบนะครับก็คือคลาสที่ใช้งานตัวอาวุธ Gunslash เป็นหลักนั่นเองนะครับก็คือตัวอาวุธ Gunslash เนี่ยจะอัปเดตอ่าหลังจากที่มีการอัปเดตตัวคลาส Summoner แล้วหมายความว่าใครที่ต้องการใช้งานตัวอาวุธ Gunslash แล้วก็รวมไปถึงตัวอาวุธไม้แท้ของคลาส Summoner เนี่ยก็ต้องรอกันไปยาวๆจนกระทั่งถึงปีหน้าปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยนะครับส่วนคลาส Braver ที่แบบใช้งานอาวุธคาตานะเนี่ยก็ขอให้รอประมาณสักตอนช่วงเดือนสิงหาคมถึงจะมีการอัปเดตตัวคลาส Braver เข้ามานะครับโอเคนี่ก็เป็นข้อมูลของตัวคลาสที่ได้มีการประกาศมาจาก roadmap ครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะครับอ่านี่ก็เป็นคำถามที่ได้มีการถามกันมานะซึ่งสำหรับตัวเกม New Genesis นะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเกมจะมีการอัปเดตเนี่ยในวันพุธที่ เก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับแล้วก็สำหรับในคลิปหน้าก็น่าจะเป็นคลิป part สุดท้ายของคลิปข้อมูลสิ่งที่ควรรู้แล้วก็สิ่งที่ควรทำในโลกของ New Genesis กันแล้วนะครับก็สามารถรอติดตามกันได้เลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน